ไม่ใช่แค่รถยนต์ที่ขับเองได้ แต่ตอนนี้เรือก็ไม่ต้องมีคนขับแล้ว จีนเปิดตัวเรืออัจฉริยะลำแรกของโลก ที่สามารถเดินเรือเองได้ แม้ในน่านน้ำแคบ แถมยังควบคุมจากฝั่งได้ด้วยระบบ AI ทั้งลำ เรือลำนี้มีชื่อว่า XinHongZhuan ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นทั้งเรือวิจัย และห้องเรียนลอยน้ำ มีความยาว 70 เมตร ควบคุมด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มระบบ สามารถเดินเรือได้เอง โดยไม่ต้องมีคนควบคุมบนเรือ เพียงแค่ป้อนจุดหมายปลายทาง เรือจะนำทางเอง หลบเรือเอง เทียบท่าเอง ได้แบบแม่นยำระดับมิลลิเมตร แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ แม้ต้องวิ่งผ่านน่านน้ำแคบที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ทั้งความลึกไม่สม่ำเสมอ เส้นทางคดเคี้ยวและกระแสน้ำแรง เรือลำนี้ยังสามารถผ่านไปได้อย่างปลอดภัย ด้วยระบบนำร่องที่ใช้ AI ผสานเซ็นเซอร์และอัลกอริทึม การตัดสินใจแบบมนุษย์ นักวิจัยจีนเรียกมันว่าก้าวกระโดดของการเดินเรือในศตวรรษใหม่ เพราะมันไม่ใช่แค่เรือทดลอง แต่มันคือเรือที่ใช้ได้จริง ในภารกิจหลากหลาย ทั้งการฝึกอบรมนักศึกษา การวิจัยทางทะเล และการทูตเชิงวัฒนธรรม เทคโนโลยีจะไม่แทนที่เรา ถ้าเราใช้มันเพื่อล้ำหน้าไปด้วยกัน